อ่ะปึ๊บ เออ เออ <laughs> รัก Moonstone นะคะ รัก Moonstone อ๋อ อ่ะ เฮล เออ หลับหลับหลับ ล็อก โดน Moonstone สวยมาก Moonstone อยู่ ยิงฉ่ำไม่ไหว Moonstone ไม่ไหว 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 ไม่ไหว
Are you hungry? Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum.
โอเค ระหว่าง Lux Moonstone กับ Lux ออกเวทธรรมดา อันไหนมันจะยั่วกว่ากันนะคะ เราจะมาลองดูกันนะคะเกมนี้ ข้างรักผู้ในห้องเรียนค่ะ เขาชอบมาหลอกกระเทยทำงานให้เราก็ยอม โอ้โห เขาอะได้ผลประโยชน์เต็มๆเลยนะ เพราะว่าหล่อนไปทำงานให้เขาอะ เออ <laughs> แต่ก็ยอมทำให้เขาอะเนาะ เออ เออ นี่ เอ๊ะ ปังค่ะ เซราฟีน support เอ้ยไม่ใช่ Lux support ดีหรอ เล่นเซราฟีนบ่อย ลืม ตอนปีหนึ่งผู้ทำโปรเจกต์ไม่ทันเลยยอมอดหลับอดนอนทำให้วันต่อมาผู้ซื้อขนมมาให้เก็บไว้ เป็นอาทิตย์ไม่กินสักพักผู้หาย อีดอก มันคุ้มไหมเนี่ยกับขนมกับอดหลับอดนอนหล่อนเนี่ย นี่ถึงขั้นให้ตังค์โอ้ยกระเทยเอางี้นะ ฉันว่าเราเรามีความปังกว่านี้นะ ถ้าสมมติว่าชีวิตเราไม่โดนผู้ชาย ดึงเราลงนะคะ เราจะปังมาก เธอเราต้องเราต้องมีความเชิดไว้บ้างสิ เพราะว่าฉันไม่ยอมนะ ถ้าสมมติว่าแบบมาหลอกใช้ฉันทำงานอะฉันก็แบบไม่เอาแหละ เริ่มเห็นแล้วว่า อีนี่หลอกใช้กู ไม่เลิศแหละ เอ่อ โอเค อ่ะฉันจะเป็นร่างพืชละ เอ้าหาย ปึ้ม โอเค โอเค น่าจะโดนเผาตายนะคะ น่าละค่ะ ลัก Moonstone support เออ ลัก Moonstone support กำลังจะออกของในเร็วๆนี้ อ่ะปึ๊บ เออ เออ <laughs> ลัก Moonstone นะคะ ลัก Moonstone อู้ หาย เออ โอเค ปังไม่ไหวค่ะ ลัก Moonstone กำลังจะได้ละ ไม่ต้องกลัวค่ะ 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 กลัวก็ได้อีดอกเยอะขนาดเนี้ย โอเค <laughs> กลัวก็ได้อีดอก เออ โอเค <laughs> กลัวก็ได้ กลัวก็ได้ โล่ Moonstone Moonstone อ้อ โอ้ โอ้ย Moonstone ก็ไปไม่รอดหรอกอีดอก โอเค เอ๊ะ ปึ้ม ต้องไปช่วย ช่วยแอด Moonstone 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 เออ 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 Moonstone ค่ะ Moonstone อืม Moonstone อันนี้คือเราเน้นใส่โล่อยู่ข้างหลังดีกว่านะ Moonstone Moonstone โอ้ยดอก Moonstone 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 ไม่ไหวอีดอก โอเค Moonstone ดูดิฮิวอยู่นะ เออ เออ นาราคา Moonstone ฮิวฉ่ำโลเยอะมาก เออ แรง
Trust nature at your peril.
แพทนี้ก่อน เออ เออ Moonstone ไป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  Moonstone เออ โอเคฮิวไปแล้วสองพันนะ เยอะนะ Moonstone ไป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  Moonstone โอ้ย อีดอกแรง หนีก่อนหนีก่อน คือเราต้องอยู่ข้างหลังด้วย เล่นเนี่ย อ้าว ฆ่าฉันมันจะฆ่าฉัน โอเค อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง โอเค อ่า มี control แล้วไม่ไหวหรอก ย้ายถิ่น Moonstone เออ ปังนะ ปังนะ แต่ฝอชอบกินงูนี่ เนี่ย ฉันก็เลยแบบ ชั่งใจอยู่ว่าถ้าตัดไปแล้วแบบ ผู้ฝอเขาจะ love ไหมอ่ะ เออ อันนี้พูดตามแบบ ตามยุคสมัยใหม่นะคะ ที่แบบมันเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ต้องมาแบบ เอ้วกระเทยมีงูอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ต้องนะคะ อันนี้คือพวกล้าหลังนะคะ อันนี้ฉันพูดถึงสมัยใหม่ที่แบบฝรั่งเขาแบบ love อย่างเงี้ย ซึ่งฉันก็คิดว่าแบบ ถ้าทำไปแล้วมัน เอา แล้วมันแบบกลายเป็นว่าผู้ไม่ love อย่างเงี้ย มันจะทำแล้วมันจะดีตรงไหน get ไหม Moonstone เออ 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 อ่ะเป็นร่างแฟรี่ ไม่จริงนะ มันอยู่กับรสนิยม อืม กินไม่กิน มันก็ไม่ได้ทุกคนที่ชอบ ใช่ ถ้าเขาจะรักมีอะไรเขาก็รัก รักในตัวของเรา ใช่ค่ะ คือยุคสมัยนี้แล้วนะคะ เราจะมาแบบ เอลก็ทำไมมีงูผู้ชายชอบกินงูอะไรเงี้ย คือมันไม่ใช่แล้วค่ะ สมัยนี้คือแบบ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ใครกินใครมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นแบบเลิกก่อน เลิกเอลก่อน ถ้าเล่นคนเดียวแล้วออกแบบนี้คือโดนด่าเหอะ ฉันเคยออกนะ แล้วมันปังนะ โอ๊ย มันจะมาลุมฉันก่อนอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง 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 อย่ามายุ่งกับกุ้ง อย่ามายุ่งกับกู นี่ค่ะ โลเยอะมากไม่ไหว เอาไหม เอาไหม มันเห็นวะ Moonstone อ่ะ เอาไหม เอาไหม เออ มันกินส้มไปละ Moonstone มาเร็ว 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 ไปเร็ว ไปเร็ว ความสวย ความสวย Moonstone เอา Moonstone ปึ้ง มันเบาอ่ะ เออ แต่ยังไงถ้าสมมติว่าเราออกเวทยังไง อีแกงแพงก็ไม่ตายอยู่ดีนะ เอาเหรอ อ่ะ Moonstone โล่ อ่ะ เดี๋ยวโล่อีก โล่ ลักน่าจะโยนโล่ได้เยอะนะคะ ค่าเนี่ยเห็นปะ โล่คือตีไปแล้ว สองพันแปด อ่ะ ปึ้ง อู้ โล่ โอเค ยิงฉ่ำไม่ไหว ไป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  ตี อ่ะ Moonstone นี่ค่ะ Moonstone เกิดเข้าไว้ค่ะ Moonstone อยู่ Moonstone อยู่ไม่ต้องกลัว Moonstone นี่ค่ะ น้องเมาไฟคือ อึดไม่ไหว อึดไม่ไหว Moonstone ลองอีกไหม ลองอีกไหม อ๋อ โอเค จบเลย ได้เอ็ดลบลักวะ อีดอก ใส่โล่ไปเรื่อยๆ ได้เอ็ดลบ อุ้ยก็แรงอยู่นะ แรงนะ ดูสิ อ่ะ slow แล้ว slow แล้วไล่ตีเลย เออ โล่ ปังปังนะคะ ปังปัง เดี๋ยวจะ max โล่ ไป มาละ มาละ เออ นี่ค่ะ เอา โดนปะ ไม่โดน โดนเหรอ มันไม่มีเสียงอะ นั่นแหละ ไม่โดน เออ เอา กะ กะไกลไปหน่อย อันเนี้ยเอาได้ เอาเลย เอาเลย เออ เออ โอเค สวยนะ เดี๋ยวปักวอร์ดตรงนี้ ยิงมัน เออ เออ ไม่ไหว ปังไม่ไหว เอ้ย เวียโก้มา ถอยถอย เออ เออ ล็อกขา อ่ะ อีดอก ไม่โดน ติดคีป โอเค โอเค ไม่ตายหรอก Moonstone มีแล้วค่ะ สโล ปึ้ง ยิงมัน ยิงมัน เออ ความสวย ปาปาปา เล็งหัว วีเอโก้ เดี๋ยวจะแยกไปทางนี้เผื่อมันเดินอ้อม เธอจริง จริงแยกไปทางนี้ นี่ไง ว่าแล้ว บึ้ม โอเค โอ้ย เกือบตาย อ่ะ โอเค โอเค ยังอยู่เลยค่ะ คือดีกว่าออกเวทไหมคะ หรือเวทดีกว่า คือนี่คิดว่าเวทดีกว่า ถ้าสมมุติว่าทีมแบบไม่มี damage เวทอะไรเงี้ย เล่นลักเวทเลยจบๆ แต่ถ้าสมมติว่าเรา เราแบบทีมสมดุลแล้ว เลนกลางมีเวทแอนิเวียแล้วอะไรเงี้ย ก็แบบออก sup ไปก็ได้นะคะ ยังไงนี่ก็เชียร์ว่าลักเวทดีกว่าแหละ แต่คือที่หยิบมาเล่นอ่ะ เพราะว่า เรามีความเชื่อใจทีมนะคะ ปึ้ง โอ้ ไฮ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ซับเสริม damage ให้เลยดิ นี่ค่ะ แต่คือนี่ชอบเอฟเฟกต์ตอนที่เวลามันกด Moonstone heal ให้เพื่อนอะมาแลดูเราเป็นนางเอกอะไรเงี้ย คอย heal ให้เพื่อน ปึ้ม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ อ่ะ เฮล เออหลับหลับหลับ ล็อก โดน Moonstone สวยมาก Moonstone อยู่ ยิงฉ่ำไม่ไหว Moonstone ไม่ไหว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 คือ Moonstone มันช่วยเพิ่มไอ้นี่ด้วยนะโบนัสโล่ด้วยนะ เพราะฉะนั้น Lux ก็ใช้ได้ผลนะเพราะว่า Lux ก็สร้างโล่ได้เยอะอะ มันก็สร้างโบนัสโล่ได้เยอะขึ้นด้วยนะคะ เฮล Moonstone เออ บึม แรงนะเอาดีๆอ่ะแต่เราห้ามโดนก่อนเราห้ามโดนก่อน เพราะว่าเราไม่ได้มีดูดเลือดให้ตัวเอง ก็ Moonstone เราไม่ได้ฮิวเลือดให้ตัวเองได้เราฮิวเลือดให้เพื่อนได้อย่างเดียวเราห้ามโดน โอเคเดี๋ยวขอกลับก่อนนะ เออ เนี่ยเห็นปะโล่เรามันเยอะจนถึงขั้นที่ว่าอู้สวัสดีค่ะเวโก้ โล่เรามันเยอะจนถึงขั้นที่ว่าแบบไม่เจ็บไม่ปวดกับ skill อะไรเลยอ่ะ อ่ะ ฮิว นี่ฮิว อ่ะบึ้ม ฮิว slow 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 โอ้ ยิงในแม่งเลยล็อก เฮลอยู่ Moonstone Moonstone นี่ค่ะนี่ค่ะ อืม เราก็ยังแรงอยู่นะคะอุ๊ยเดี๋ยวก่อนอีดอก เราก็ยังแรงอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเล่น Moonstone ก็ตาม เออ ต้องการตังเยอะมาก ดักตบดักตบปึง Moonstone ล็อกขาต่อ chain ซีซีเออไม่ไหว chain ซีซีไม่ไหวกลายเป็นว่าโลปังกว่าโลซับเออ อ่ะ ดูดิคือมันได้โลเยอะอ่ะอ่ะ บึ้ม โอเคนิดเดียวเองอ่ะอุ๊ยอะไรอ่ะ อย่าให้มันตีฉัน ฉันไม่มีฮิวตัวเองฉันไม่มีฮิวตัวเองฉันไม่มีฮิวตัวเองนั่นไง อ่ะใส่โล่ไม่ตายหรอกค่ะ เออ เออใส่โล่ ไม่ตายหรอกค่ะ อ่าโอเค บึ้ม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ใส่โล่ โอเค อ่ะ ปึ้ม ใส่โล่ รอล็อกขา นี่ ล็อกขา อันติ บึ้ม ไม่ไหว ไม่ไหว เธอไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหว โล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 ไม่ถึง ไม่ไหว ไม่ไหวค่ะ ดันจบได้เลยค่ะ โอ้โห เออ ยั่ว อ่ะ กดยอมละ ยั่ว โอ้ย โลดอ่ะ ลองดูข้อมูลสิ อ่า ผลฮิล ที่ให้กับเพื่อนร่วมทีม ก็เยอะนะ แต่ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้เยอะเท่าเซราฟีนอ่ะ อืม อาจจะเป็นเพราะว่าเกมนี้มันไวด้วยอ่ะ มันสะ มันยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดนาทีเองอ่ะ ยังไม่ถึงสามสิบอ่ะ อืม เกมนี้เป็นเกมไวด้วย เจอกันค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ